น้องเกลพาทัวร์บ้านใหม่แม่ชมพู่ ข้างในสวยหรูหราน่าอยู่ทุกซอกมุม ซุปตาสาวชมพู่อารยาที่เพิ่งจะทำบุญบ้านใหม่ไปอย่างเรียบง่ายเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ตอนนี้นั้นก็ได้พาลูกๆทั้ง สาม คนสายฟ้าพายุและน้องเกลเนี่ยย้ายเข้าไปอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ล่าสุดรายการตีท้ายครัวนั้นก็ได้พาแฟนๆนั้นไปทัวร์บ้านใหม่ และบุกตะลุยสวนยายหนิงแบบจัดเต็มจัดหนัก บรรยากาศรอบบ้านเนี่ยร่มรื่นเต็มไปด้วยต้นไม้สีเขียวงามตา ข้างบ้านมีสระว่ายน้ำและมีสะพานมีบ่อเลี้ยงปลาขนาดใหญ่ไว้ให้ลูกๆนั้นได้ชมกัน แถมงานนี้ยายหนิงนั้นก็ยังได้เข้าครัวโชว์ฝีมือสุดแซ่บแสนอร่อยไว้ต้อนรับเหล่าพิธีกรอีกด้วยล่ะค่ะบ้านคุณแม่ชมพู่เนี่ยร่มรื่นน่าอยู่จริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ